รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงวานวันพระธิดาจะเลือกคู่ ทุกแห่งดูคึกคักเป็นหนัก หนา มีธงทิวปลิวประดับรับบรรดา แขกเมืองมาร่วมพิธีทุกทีไป ทั้งชาวเมืองชาวบ้านร้านตลาดแต่งนุ่งห่มฉูดฉาดสีสดใส ออกเที่ยวงานเฉลิมฉลองลำพองใจ เป็นงานใหญ่เบ็ดเสร็จเจ็ดวัน คืน
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย วันนี้ข้าจะมาเป่าประกาศตามคำสั่งขององค์เหนือหัวท้าวสามนให้พระโอรสต่างเมืองไปเป็นพระราชบุตรเขย กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย
พระธิดาทั้งเจ็ดเสด็จแล้ว
Beautiful สวยมากมาก หลบหน่อยหลบหน่อย สวยจริงๆเลยพระธิดา โอ้ พระธิดา งามอีหลีเนาะ งามอีหยำกระดอกกระเดี่ย หลบไปหลบไปหลบไป ข้าขอดูโฉมหน้าพระธิดาใกล้ๆหน่อยสิ โอ้ Excuse me excuse me My name โอ้ ไอจะขยี้พวกยูให้แหลกคอยดู เราฮกมันเลยนี่ หนังนี่อะไรกันเนี่ย
ชนะไปแล้วล่ะเจ้าชาย
สวย สวยมากมาก
สวย ไม่ใช่สวย มากมาก
สวยหยังล่ะ
อ๋อ
เขาสวยละสิ
อ๋อ
อ๋ออีหยังล่ะ สวยจริงๆ
อ๋อ
อ๋อจังซีแม่นบ่
อะไรกัน ทำไมวุ่นวายอย่างนี้นะ แล้วนี่หล่อนจะไปว่าเขาทำไม ในเมื่อความสวยของบรรดาพี่น้องเราน่ะทำให้พวกผู้ชายอ่ะเขาแย่งเรากัน แล้วนี่หล่อนจะไปไหนน่ะ
ช่างเถอะเพคะเสด็จพี่ ใครๆเขาก็รู้ว่าแม่นั่นน่ะเรื่องมาก
โถพระธิดาเพคะรีบเสด็จลงมาทำไมล่ะเพคะ เป็นเจ้าจะอยู่ไหมล่ะคำเกี้ยง วุ่นวายนัก แล้วถ้าองค์เหนือหัวทรงกริ้วล่ะเพคะ พระธิดาจะทำยังไง ใครจะอยู่ก็อยู่แต่ข้าไม่อยู่แล้วล่ะ พระธิดา
เสด็จพี่เพคะ ถ้าเจ้าชายตีกันไปหมด เราก็ไม่มีผัวนะสิเพคะ น้องไม่ยอมนะเพคะ เสด็จพี่ น้องไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวมดลูกเราก็หมดอายุซะหรอก
มีสิจ้ะน้อง ยังไงวันนี้เราก็จะได้ผัวไปทีละคนจ้ะ
จริงนะเพคะ
จริงจ้า
น้องเลยอยากรู้จริงๆเลยเพคะ ว่าหน้าตาของสามีของนางรจนาจะเป็นยังไงเพคะ
หน้าตาก็คงขี้เหลวขี้เหร่เสด็จน้อง
เพราะไม่เหลือผู้ชายให้เลือกแล้วสักคน
เฮ้ยหยุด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 
ยังดังไม่พอนะเพคะ
หยุด
ดังอีกเพคะ
หยุด
หยุดแล้ว หยุดแล้วเพคะ สเต็ปซิลไหมเพคะ
แม่นางมนทาน่ะหยุดได้แล้ว บอกให้ข้าหยุดหยุดหยุดอยู่ได้จนหัวใจข้าจะหยุดเต้นอยู่แล้วเนี่ย
ขออภัยเพคะ
พวกเจ้าก็เหมือนกัน จะต่อสู้กันไปทำไม ถ้ายังจะสู้กันต่อไปนะ สู้ไปเลย แต่ถ้ายังจะอยากให้มีพิธีเลือกคู่ดำเนินการต่อไป พวกท่านจงอยู่ในความสงบ เรียบร้อย เข้าใจไหม ท่านอำมาตย์พิชิต
พระเจ้าค่ะ
ท่านอำมาตย์เกรียงไกร ท่านอำมาตย์เกรียงไกร
พระเจ้าค่ะ
พวกท่านจงดู ให้งานพิธีเลือกคู่ดำเนินการไปให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อน เราเจ็บคอ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย จะเฮกันทำไมเนี่ย เมืองเรามีจำนวนประชากรมากกว่า สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน พวกเจ้าพามาหมดแล้วหรือยัง
รอสักครู่นะพระเจ้าค่ะกระหม่อมขอตรวจสอบระบบพื้นฐานข้อมูลทะเบียนบุคคลก่อนนะพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่นางมณฑา
เพคะ
เรามาถ่ายรูปอัพ story ไอ จี กันสักหน่อย
ได้ไหมคะ แต่ผมฉันขอเลือกฟิลเตอร์ปังๆก่อนนะเพคะ
แคปชั่นสวัสดีวันจันทร์
วันนี้วันจันทร์สินะเพคะ
ใช่แล้ว
ได้ไหมคะ โคเรียไปแล้ว
วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่เหรอ
ฮอกวอตส์ไปแล้ว ปักกิ่ง ญี่ปุ่น จีน ก็ไปแล้ว ก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะพระเจ้าค่ะ ดูเหมือนจะเป็นครึ่งคนครึ่งผลไม้นะพระเจ้าค่ะ ได้ยินไหมพระเจ้าค่ะ
เจ้าว่าไงนะ
ก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะพระเจ้าค่ะ ดูเหมือนจะเป็นครึ่งคนครึ่งผลไม้นะพระเจ้าค่ะ
ไอ้ที่ว่าครึ่งคนครึ่งผลไม้เนี่ยมันคือตัวอะไรกันหรือ
เงาะป่ายังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
ฮะ เงาะป่ากันหรือ แล้วมันมี Facebook หรือ ไอ จี ไหม
มันก็พอมีอยู่บ้างนะพระเจ้าค่ะ
ไหนข้าขอดูโปรไฟล์มันหน่อยสิมันจะหล่อเหมือนข้าหรือเปล่า
นี่พระเจ้าค่ะ
หน้าตาขี้เหร่เสียจริง
แต่เขาลือกันว่า ไอ้ นี่ไม่มีใครคบสกปรกก็สกปรกน่าเกลียดก็น่าเกลียดเออพูดจาไม่ได้เป็นบ้าเว้ยไม่ว่าจะกินกับนอนไม่ทำมาค้าขายอะไรเลยนะ
นี่เจ้าด่าใคร
เงาะเงาะป่าพระเจ้าค่ะ
อย่าให้รู้ว่าด่าข้า ถ้าแม่นางรจนาไม่เลือกใครสักคน ก็จะเหลือแต่เจ้าเงาะป่าบ้าใบ้เพียงคนเดียว
จะดีเหรอคะพระองค์หม่อมฉันว่าลูกรจนาของเราคงไม่เลือกหรอกนะเพคะ
พวกท่าน
พระเจ้าค่ะ
ไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ไปไหนแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปเอาเมียพวกมึงมั้ง ไปเอาตัวเงาะป่าสิ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ข้ากุ้มใจยิ่งนัก ข้าน่ะอยากจะรู้เสียจริงว่าหน้าตาไอ้เงาะป่าเนี่ยมันเป็นยังไง
เอาเป็นว่าถ้าข้าเห็นมัน แล้วข้าจะชี้ให้เจ้าดู
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ข้าก็หามันไม่เจอเหมือนกัน หน้าตามันเป็นยังไง
ใช่มันหรือเปล่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
เออเออเออใช่ใช่ใช่ไปจับมัน ไป
เจ้า เจ้า แรงเยอะมาก แรงข้าหมดแล้วนะเนี่ย
อย่าว่าแต่ตัวท่านเลยขอรับ แรงมันเยอะมากเหมือนจิ้งจกแน่
เฮ้ยจิ้งจกอะไรของเองวะมันควายมากกว่า
เออนั่นแหละ แรงมันเยอะมากไม่มีใครสู้มันได้ล้มจนหน้าคว่ำหน้าหงายหมด
ใช่ ที่เจ้าพูดมันก็ถูกของเจ้า ข้าว่า เราลองกวักมือเรียกดูไหมเผื่อว่ามันจะยอมไปกับพวกเรา
อย่างนั้นก็ดีขอรับ มันอาจจะไม่ให้ใช้กำลังก็ได้
เดี๋ยวข้าลองเอง เนาะ ล่อแล่ล่อแล่ ไปกับข้าเถอะ เจ้า ไปกับข้าเถอะ ไปวางอ่ะมีแต่ของดีนะ มีแต่ความสุขด้วย
มีผู้หญิงสวย
ๆเฮ้ย
จะไปหรือไม่ไป
ไปใช่ไหม ได้ ไป
เฮ้ยเด็ก เดี๋ยวข้ามานะ เจ้าดูมันไว้ นี่พวกเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเงาะป่าน่ะมันชอบอะไร
อ๋อ รู้สิจ้านะ เจ้าเงาะป่านะมันชอบดอกไม้สีแดงจ้านะ
แล้วเจ้ารู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม อยู่ตรงไหนนะ
มัน อ๋อ
นั่นไงจ้านะ
นู่น ขอบใจเจ้ามากเดี๋ยวข้าจะตอบจะงอนเจ้าอย่างงาม
ขอบพระคุณจ้านะ
จ้า เจ้าเสร็จแน่เจ้าเงาะ
เอาละหลับกันหมด เฮ้ย เจ้าเหนื่อยไหม
ข้าก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ไอ้เงาะ เฮ้ย เออ พักก็ได้วะ โอ้ เฮ้ย ไปไหนมาวะ
ข้าก็ไปได้ของดีมานะสิ
เจ้าได้อะไรมา
นี่ แทนแทนแทน เอาไว้ล่อเจ้าเงาะป่า เจ้าเชื่อไหมว่ามันล่อได้
ฮะ ไอ้นี่อะนะ
ใช่
ข่าวว่าไม่น่าได้หรอก
ถ้าได้เจ้าเมียเจ้ามาให้ข้าไหมล่ะ
ฮะเมียเจ้ากับเมียข้าต่างกันไม่ได้ไม่ได้ข้าหวง
งั้นเจ้าคอยดูนะข้าจะไปล่อมันให้ดู เจ้าหลบข้าไป
ข้าจะจับตามองดีๆเลย
คอยดูแล้วกัน นี่เชื่อข้าหรือยังได้เฮ้ยจริงๆแก
หมด ยอดว่ะ
เอ้ย เอ้ย เอาเจ้า
อย่าเพิ่งลอบทางข้าสิ
มานี่ เอ้ย เจ้าเฮ้ยเจ้ารับ เฮ้ย
เอาละ เจ้า ดูตัว
ส่งมาให้ข้าเร็ว เอ้ย ถึงว่า ตามข้ามาในวังสิตามมา
เจ้ายกสูงๆหน่อย เจ้ อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวข้ามา
นี่พวกเจ้า พวกเจ้าว่าอาหารวันนี้อร่อยไหม อร่อย อยากรู้ไหมว่าใครเป็น ใครเป็นใคร แม่สีเรือน แห่งเมืองทุ่งยางของเรา สวยและสวยงามขนาดนี้ จะเป็นใครที่ไหนได้
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อ้าว นี่เจ้ามาแล้วหรือได้ความว่ายังไงบ้างล่ะ
ข้าพเจ้าได้นำตัวเจ้าเงาะมาตามบัญชาแล้วพระเจ้าค่ะ
ไหนล่ะเจ้าเงาะของเองนะ
อยู่ด้านหน้าประตูวังพระเจ้าค่ะ
แม่นางมณฑาเดี๋ยวเราไปดูหน้าเจ้าเงาะป่ากันดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง นั่นนะหรือไอ้เจ้าเงาะป่า ข้าน่ะชังหน้ามันเสียจริง โดนใจเจ้าแล้วใช่ไหมแม่นางรจนา
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น เจ้าเงาะแสนคนคน ขยัน พิศชมพระธิดาวิราวัน ผุดผาดผิวพรรณดังดวงเดือน งาม ละมอมพร้อมสิ้นทั้งอินทรีย์ นางในธรณีไม่มีเหมือน แสงทำแลเลี้ยงเบี่ยงเบือน ให้ฟันเฟือนเตือนจิตคิด ปอง พระจึงตั้งสัตย์อธิษฐานแม้นบุญญาธิการเคยสม สอง ขอให้สามสงวนนวลน้อง เห็นรูปพี่เป็นทองต้องใจ รัก
อื้อหือนี่น่ะเหรอพระสวามีของแม่นางรจนาจินนี่จะเป็นลม
ไอ้ยาไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
หืมก็ไม่เห็นจะเลวร้ายเลยเลยนี่ท่าทางดูจะออกแข็ง แรง บึกบึนโลงศพที่นี่มีโกสด้วยเหรอ
บังง้อป่านนี่ขวางหูขวางตาเท่าไหร่เดี๋ยวข้าจะจัดการมัน
ไม่ได้ไม่ได้ อย่างน้อยเขาก็เป็นเขยเหมือนกับพวกเราไง อ๋อ เฮาแค่ต้อนรับนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไร
หืมอย่างนี้คนจะแล่เนื้อเกลือทาให้แสบร้อนกันไปข้างหนึ่ง
ไปกันเร็วไปกันเร็วไปกันเร็ว
นี่พวกเจ้าจะไปไหน
ไปเอามีดมาแล่เนื้อเพคะไปเอาเกลือเพคะไปเอามีดกับเกลือเพคะ
นี่เอามีดให้แม่ไปเลยเพคะ
เลิกพูดเร็วไหนกันนะพวกเจ้าน่ะ จริงๆเลย
ถ้าลูกรจนาเรื่องเจ้าเงาะนั่น เจ้าก็ออกจากวังไม่ต้องมาอยู่ในวังอีก ตัดพ่อตัดลูกกันไปเลย
ใจเย็นนะคะพระองค์คงไม่ถึงจะต้องตัดพ่อตัดลูกหรอกนะเพคะ ใจเย็นนะเพคะ
ถ้าจะให้ลูกรจนาอยู่ข้าขอยอมตายดีกว่าเอาหน้าไปสู้ชาวบ้านให้เขานินทาว่าร้ายเสีย
ถ้าเสด็จพ่อพูดเช่นนั้นแล้วลูกก็ขอยอมรับผลกรรมที่ลูกได้กระทำเอาไว้หม่อมฉันขอทูลลาเพคะ
ให้น้องไปเถอะเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่ไปก็จะมีแต่อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาเพคะ
ใช่เพคะให้น้องไปอยู่กับไอ้เงาะนั่นปล่อยให้ลำบากตายไปเลยเพคะ
ไปเลยไปเลยไปเลยรจนา
ห้ามลูกหน่อยสิเพคะ
ปล่อยมัน จะไปไหนก็ไป
เสด็จพี่ไปเก็บดอกไม้ให้น้องหน่อยได้ไหมเพคะ ได้ไหมเพคะ ได้เพคะ รจนาลูกรจนาหยุดก่อนนะเพคะท่านแม่ ท่านแม่ต้องใส่แมสก่อนนะเพคะช่วงนี้โรคกำลังระบาดใหญ่เลยนะเพคะ พวกเจ้าน่ะก่อนเข้ามาวัดอุณหภูมิกันหรือยัง
ยังขอรับ
มามาเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าวัดอุณหภูมิล้างมือ
ล้างมือบ่อยๆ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 
เชิญนั่งไหมคะเสด็จแม่
โอเคลูก
เป็นไงบ้างคะเสด็จแม่ สบายดีไหมคะ
สบายดี แล้วลูกล่ะ อยู่ได้ไหมเนี่ยกระท่อมแค่นี้เอง
ก็ธรรมชาติดีเพคะ
ลำบากแย่เลย
ไม่เป็นไรนะเพคะ พี่ง้อ พี่ง้อ เอาน้ำให้เสด็จแม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวให้พี่ง้อป้อนนะเพคะ แม่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน ลูกก็คิดถึงแม่เช่นกันนะคะ
จะกลับไปอยู่ในวังกับแม่ได้หรือยัง
อืม ต้องถามเสด็จพ่อก่อนนะเพคะ
ทำอะไรเนี่ย เปียกหมดแล้วนะเจ้าเงาะ
พี่ง้อ เอ่อ พี่ง้อไปเอาขนมให้เสด็จแม่หน่อยได้ไหมเพคะ รอแป๊บนึงนะคะ เสด็จแม่ใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
บ้าใบ ตัวก็ดำ อะไรก็ไม่รู้ หืม เจ้าเงาะ
พี่ง้อ ทำแบบนี้ไม่ได้นะเพคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะเพคะท่านแม่
โอเค ข้าไม่โกรธเจ้าละ ข้าน่ะ มีเรื่องจะไหว้วานเจ้าหน่อย แต่บ้าใบอย่างเงี้ย จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
นี่เพคะเสด็จแม่ ลูกมีผลไม้แปลภาษาเพคะ พอพี่ง้อเนี่ยกินเข้าไป ก็จะพูดได้คล่องเปิดนะเพคะ
มีแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะลูก
ก็เสด็จแม่ไม่ถามนี่เพคะ
ถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้ว ข้าจะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ มีภัยมาขอชิงเมือง ข้าน่ะ จะไหว้วานเจ้าไปช่วยตีคลีซะหน่อย เจ้าจะว่ายังไง
ข้าไม่ไป
ช่วยหน่อยเถอะนะเจ้าเงาะเถอะนะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องของข้านี่
ถ้าไม่ใช่เจ้าก็ไม่มีใครช่วยข้าแล้ว
ช่วยเถอะนะคะเสด็จพี่
ข้าไปก็ได้ แต่ข้ามีข้อแม้ เจ้าต้องหาชุดงามๆให้ข้าใส่ ข้ารูปร่างหน้าตาอัปรักษ์ ข้าไม่ไปตีคีให้เจ้าหรอก
เรื่องมากซะจริง เอาอย่างนี้ ข้าจะโทรหาท้าวสามมนให้ละกัน รอแป๊บหนึ่ง ไม่ใช้ ไอโฟน แล้วลูก
ตอนนั้นเห็นยังใช้ Android อยู่เลยนะเพคะ
เปลี่ยนเลยไม่ชอบ iOS โอเค
เอ้า ใครโทรมาแล้วเนี่ย แม่นางมนทา
ท่านพี่เพคะท่านพี่สามน
อ้าวแม่นางมนทาเป็นไงบ้างล่ะ
คือว่าหม่อมฉันจะให้ท่านพี่ช่วยให้ชุดงามๆมาให้เจ้าโง่หน่อยนะเพคะ
เจ้างอนนี่มันเรื่องมากจริง
ช่วยหน่อยนะเจ้าพี่เอามาเถอะนะเพคะ
เดี๋ยวข้าจะไปเปรเดี๋ยวนี้แหละ
ใช่ไหมคะ
คิดถึงนะจ๊ะ
คิดถึงเหมือนกันไหมคะ รอหน่อยนะลูก
ค่ะเสด็จแม่
รอชุดหน่อยละกันนะเจ้าเงาะ
ไม่นานนะคะ
เสด็จพี่
นี่เจ้าเงาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแอลกอฮอล์หรือยัง
เรียบร้อยแล้ว รับไปสิ
ไหนไหนข้าขอดูหน่อย
ทีนี้เจ้าจะไปตีคลีกับเราได้หรือยัง
ถ้าไม่ไป
ไปเถอะนะเจ้าเงาะ
ไปเถอะนะเพคะ
ท้าวสาวมนขอร้องเจ้าขนาดนี้แล้ว อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะ
ถ้าไม่ไปมันไม่ใช่เรื่องของข้า
อีเจ้ากล้าดียังไงมาหลอกกันแบบนี้ เดี๋ยวก็โดนตัดหัวทิ้งซะหรอก
นี่หุบปากซะนะเจ้าน่ะ
ครั้งนี้เราขอโทษจริงๆ ต่อไปข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้ได้เวลาแปลงร่าง
ข้าเรียกท่านว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้หรือยัง
นี่คือพระสังงั้นหรือ
ใช่ขอรับ
แสดงว่านี่ก็เป็นลูกเขยคนหนึ่งของเราสิเพคะ
นี่คือพระสวามีของลูกเองเพคะ
งั้นข้าก็ขอให้พวกเจ้าทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
มารจนาลูกแม่
เจ้าลุกขึ้นมา
ใครรู้ก็ช่วยตอบทีนะ
เจ้าเงาะตาพองหัวหยิกยองรูปชั่วตัวดำ
อ้ออับตีขี้ถึงหูตาตื่นทะลึ่งลุ่มล่ามลุ่มล่ามอีอีอี
พอตาเขาช่างนำหน้า แลบลิ้นปลิ้นตาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะหัวขมำ
หนึ่งสองสาม